Test test Hello นี้เราจะมาเปลี่ยนแนวเกมเอานะฮะ เรา ลืมดูด้วยว่ามันสามารถใช้จอได้ไหม แต่ว่า เราก็จะใช้นะฮะ ใช้ได้นะฮะ เกมทุกเกมส่วนมากผมจะเน้นไปยังที่จอยนะฮะ อันนี้คือปรับตั้งค่าอะไร บาบานานา อันนี้คือ save นะฮะ อ้าว อันนี้ไม่ใช่หรอ เราก็จะเริ่มเลยนะฮะ ไม่ต้องถามนะว่าคืออะไรบ้างโครงการภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนกัน ช่วงนี้ผมอาจจะ ถ้าจบจากคลิปที่ดองเอาไว้เสร็จแล้ว คลิปอื่นอาจจะมาช้าหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ ถ้ามีโอกาส ผมจะเปิดการมองเห็น <laughs> เปิดไปก็ไม่มีคนดู <laughs> ได้มีชายฉกรรจ์นะฮะ จำนวนมากมาย แต่มีอยู่แค่ 2-3 คนนะ ได้พายเรือไปยังถ้ำนะ อ้าว 4แล้วก็อ๋อ เราคือคนที่4 ดูจากทรงแล้ว ยังไงก็ใช่เพราะไม่เหมือนใครนะฮะ character ตัวเองอะส่วนมากจะไม่ค่อยเหมือนใครนะ <laughs> เกมนี้ซื้อมาไม่แพงนะ สามารถไปหาซื้อกันได้ ส่วน ชื่อเกมแล้วก็จะเป็นชื่อตามคลิปเลย แล้วก็จะเขียนแค่ EP เท่านั้นเพราะว่า ผมขี้เกียจตั้งชื่อ <laughs> คนตั้งชื่อผมไปเป็นทหารแล้วก็เลยไม่มีคนตั้งชื่อให้นะ อ้าว มือไปโดน อะไร นี่เป่าเข่า เอา มีนกแล้ว มันคือฟีนิกซ์สีฟ้านะฮะ เมลโก้ อ้าว จากวันนี้แม่นาคต้องมาแล้วฉากแล้ว อ้าว เขาขึ้นกันไปแล้วแล้วเรา ว่ายน้ำได้หรอ แล้วสามคนนั้นไปไหน นั่นมันกองไฟนะ นี่คือการผจญภัย ของเรา เฮ้ย นี่ต้นไม้ปิดหมดเลย เราก็ต้องกลับมาจุดเดิมเพื่อไปเอาไม้พายนะฮะแล้วก็พายกลับเข้า ต้องไปหาตรงหาแต่ อะไรหลายๆอย่าง สงสัยต้องซื้อแรมใหม่จริงๆแล้ว
There is a place where the lost embers go.
ที่แรกเรานึกว่าจะไม่มีเนื้อเรื่องนะนึกว่าจะเป็น แนวเกมแบบพาแบบฉลุยลุยป่าปุ๊บปั๊บอะไรแบบนี้ไปเลยนะแต่ไม่ใช่นะ ก็ยังมีเนื้อเรื่องนะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องนั้น ต้องถ่ายและแปลด้วยนะ คำแปลคือ ที่มีที่ที่ ทานที่เท่าทานหายไป
As the light begins to fade.
แสงเริ่มจางลง เดี๋ยวเป็นวิญญาณล่ะ อ้าว เราไม่ใช่ อ้าว เราเป็นตัวสีฟ้าล่ะ นึกว่าเป็นตัวสีนี่รูปภาพปกเป็นสีอะไร โอ้
Ember stood still, unable to face what was to come.
จากนี้ ผมคงไม่ได้อ่านแล้วนะฮะ
The wall glistened.
Ember felt so that it was a relief to find someone to talk to.
โอ้โห ไม่น่ารอด
Ember froze when they noticed a small satchel.
เราก็เลย อาสานำกระเป๋าเข้าไปต่อ เราได้กระเป๋า เป็น
The satchel felt heavy, and the statue shone brightly in the light. There was a symbol on the floor. Ember noticed something wrong.
เราต้องเอารูปภาพไฟให้มันอยู่ด้านบนนะ แล้วเรากลับมา สู่ด้าน
There was a round space where something used to fit.
แล้วของในกระเป๋าที่ได้มาใส่
To Ember's delight, the golden statue slid perfectly into place.
มันให้กด กดอีกครั้งแล้วกดเลื่อนนะ ตูจุเปิด โอ้ สายมันพันอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะแป๊บนะ ไปกันต่อเลย
Ember left, feeling sorry for the stranger now.
เกมนี้เราสามารถอ่านซับได้เดี๋ยวผมจะลองอ่านเท่าที่ อ่านทันแล้วกัน โอเคนะ
The stairway opened into a dark forest. Ember could feel fear taking over.
ความรู้สึกกลัวที่ได้รับเกิน
They'd washed up alone, somewhere very unfamiliar.
อะไรพวกเขาอาบน้ำคนเดียวที่ไหน เอ๊ะ เอ๊ะ ไปดีกว่า นกตัวนี้นี่ ตอนนี้ยังไม่มีลูกเล่นอะไรให้ทำนะฮะ
Ember felt like they were being watched.
กด B นี่คืออะไร
The path was blocked.
อ๋อ
The path was blocked.
ดูซิว่ามันแปลว่าอะไร เส้นทางถูกปิดกั้นนะ อ๋อ ไม่ต้องบอกก็รู้ โอ้ย มีจิ้งจอกอยู่ด้านล่าง ทางนี้น่าจะเป็นไปต่อได้แล้ว ลงไปหาจิ้งจอกก็ไม่ได้นะ ตอนนี้มีลูกเล่นสามารถกดตัว B ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัว B นี่เอาไปใช้ทำอะไรได้
As Ember approached,
มันวิญญาณถูกกักขัง
the flames seemed to call out.
ถึงจะเรียกอะไรสักอย่าง อ๋อ เปลวไฟ อ๋อ
With a feeling like falling, the forest had slipped away. Ember felt lost in darkness and ruin.
อ๋อ ผมคิดว่า นี่เป็นไงล่ะ
The caged flame stoked new hope in Ember.
โอ้กำลังงงอยู่ว่าเราขยื่นหรือว่า <laughs> นี่ขยื่น แล้วเราก็ลงไปด้านล่าง เพื่อเอานี่ลง แล้วก็เอานี่มา ใส่ที่เดิม เราก็เลือกเปลี่ยนเชือกแทน แล้วก็สับไอ้นี่ อุ้ยจุ๊บ น
Hope was almost within reach.
ี่ ตอนแรกๆก็ง่ายแบบนี้เดี๋ยวพอหลังๆก็ไอ้นี่ คอยดู ส่วนจะเล่นจบเกมหรือเปล่าก็
The flame spoke and Ember listened.
ไม่รู้ ปลดปล่อยเปลวไฟได้แล้ว จะได้พลังไหม ไม่ได้นะ ผมรู้สึกว่าในป่านี่มัน ถ้าผมรู้สึกเหมือนใน
The flame lingered ahead. Was it trying to escape?
อ๋อตัวบีนี่คือวิ่งเร็วใช่ไหม แล้วที่เรามีน้องจิ้งจอกอยู่ไม่ใช่หรอ ตัวบีอ๋อตัวบีนี่กดวิ่งเร็วนะ
Or leading the way?
อะไรกันเนี่ย ถูกซับเป็นหินเหรอ เฮ้ย ทำไมกลับไม่มีชีวิต
The campfire flickered into life.
อ่ะ โหตัวเบลอเลย
The ghost spoke. Hope has returned to a forlorn.
ขอบอกเราว่า ผีพูด ความหวังได้กลับสู่ความสิ้นหวัง
I will warm them until they choose to move on.
ฉันจะอบอุ่นพวกเขาจนฝ่าพวกเขาจะเลือกเพื่อก้าวต่อไป
Ember looked to the ghost for answers.
เอ็มมาหาคำตอบจากวิญญาณ เราทำไปว่า ฉันอยู่ที่ไหน
This is a place between places.
นี่คือสถานที่ระหว่างสถานที่
To travel through as your light fades.
เพื่อเดินทางผ่านสอง เพื่อเดินผ่านหาเป็นแสงของคุณจงหายไป
But none have passed on in a long time.
แต่ไม่มีใครผ่านไปได้นานแล้ว
The Forest King now holds us here.
ราชาแห่งป่าตอนนี้ถือว่าเราที่
And those who linger will turn forlorn.
และบรรดาผู้ อะไรอาจจะเบื่อหน่าย
Again that word,
แต่นี่เป็นไฟเราที่ถามนะ
forlorn.
อีกครั้งที่ถามคำ อีกครั้งที่คำนั้นคืออะไรวะ ไม่รู้ปล่อยมันไป อ๋อเราสามารถเลือกคำตอบได้ด้วยนะ คุณคือใครเหงา เราเอาเป็นคุณคือใครดีกว่า คุณ คือใคร
I am just a guide along the way to fan the flame.
ฉันคือ ฉันเป็นเพียงคนนำทางไปยังเปลวไฟอ๋อ
So many lost embers have I seen, more than I could help.
แล้วก็ ฉันเห็นเท่า ทันที่คุณมากฟ้าที่ฉันจะช่วยได้อะไร งง ก็คือต้องตอบว่าเหงาอยู่ดี
The forlorn are those who lost their way along the path.
คนขี้เหงาคือคนที่แพ้ไปตามหา ทางของตน
If you find them, send them to me and I will guide them.
ถ้าเจอก็ส่งมาได้เลยและฉันจะนำพวกเขาไป
Ember thought of those they loved, those they'd left behind.
ถึงคนที่พวกเขารักเหล่านั้น มี อันนี้คือ ฉันต้องการไปต่อฉันอยากจะช่วยคนอื่นฉันต้อง ไปช่วยคนอื่นสิตาม ในเรื่องพระเอก
There are others lost along their journey.
มีคนอื่นหายไปจะตามพวกเขาการเดินทาง
Find them and I will guide them.
หาพวกเขาและฉันจะนำทางพวกเขา ก็จะมีให้ตอบอีกอันหนึ่งคือ ช่วยฉันด้วยฉันต้องการไปต่อ ช่วยฉันด้วยแล้วกัน
Step backwards, little Ember. Look behind.
ถอยหลังหน่อยเอ
Upon a small grassy cliff rests a forlorn.
มาดูซิว่าด้านหลังเมื่อบนหน้าผาเล็กๆพักผ่อนอย่างสิ้นหวัง หน้าผาเหรอ อ๋อ
The stranger said, "Take care of those you care about the most."
คำแปลคือ มันไม่แปลให้ เมื่อมันไม่แปลให้เราก็ต้องด้นสดนะฮะ
The door was sealed shut.
แปลว่า ประตูถูกปิดสนิทโอ้โห เราต้องเดินทางกันเองแล้วนะฮะ จิ้งจอกแน่เลย เดี๋ยวเราไปหาจิ้งจอกเราก็จะจบ EP โอ้ย โห ไม่สามารถซูมได้นะ โอเค เราจะจบ EP เอาไว้ตรงนี้ เจอกันใหม่ EP หน้า